มา เฮ้ยชึบโอ้ได้เงิน โอ้โหแกลินิมัสโอ้ได้ไข่มังกรมาแล้ว5อันโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.Chrabu Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic Survival Island กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไปทำงานต่างอำเภอนะครับเลยไม่ได้ลงคลิปลงช่องเลยหายไปหลายวันอยู่นะครับผมต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกๆท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเลิกงามยามดีครับทุกคนที่ผมจะมาเปิดเจ้าไข่คิตตันนะครับ ซึ่งไข่คิตตันนั้นได้จากการที่เราไปหาเก็บ ตาม map นี่นะครับตามแผนที่เนาะ ทั้ง3เกาะนี้นะครับก็จะเป็น ไข่ที่ว่าเป็นสีฟ้าๆนะครับซึ่งผมก็เคย ทำคลิปพาทุกคนไปหาแล้วนะครับผมนี่จะเป็นไข่ตัวนี้นะครับนี่ วันนี้ผมก็ได้มีทั้งหมด128ฟองแล้วนะครับ ก็เลยจะพาทุกคนมากดเลยนะครับ การกดไข่คิตตันนั้นสิ่งที่เขาจะให้เรานะครับก็จะมีนี่นะครับผม รูปที่เป็นมือเขียวๆนะครับนั่นก็คือสุดแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นไข่ของเจ้ามังกรนะครับผม แล้วก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ <coughs> ที่เป็นรูปสัตว์เนี่ยก็ เหมือนแบบว่าเป็นรูปของไดโนเสาร์นะครับแล้วก็ไข่ไดโนเสาร์เนาะ ที่เราจะสุ่ม drop นะครับนี่เขาจะสุ่ม drop นะ ก็คือเราวันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับ ลองดูซิว่า ถ้าเราเปิดทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถ tame ไดโนเสาร์ตัวอะไรได้บ้างนะครับผม ก็ต่างจากไข่ธรรมดาไข่ธรรมดาจะใช้เป็นเหรียญ ในการซื้อในการกดสุ่มนะครับผมนี่สิ่งที่เขา drop ก็จะมีนี่มีไข่คิตตันด้วยนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เหล็กนะครับชุดเหล็กอย่างนี้นะครับ เนาะก็สามารถ นี่นะ สามารถได้ของเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะมาสุ่มนี่นะครับเจ้าไข่คิตตันนะครับ และอีกอย่างนะครับในการทำ quest นะครับตอนนี้ผมมี quest เนี่ย ให้สร้างบ้านนี่จะให้ถึง40เลยนะ ก็คือว่ามี quest สร้างบ้านนะครับนี่ ถ้าสร้างบ้านด้วยอิฐอย่างนี้นะครับเนี่ยอิฐอย่างเงี้ยเขาจะให้20นะครับผม เมื่อเราทำ quest ผ่านนะครับ ส่วนอันนี้ถ้าเป็นบ้านแบบใช้แบบซีเมนต์นะครับเป็นบ้านเหมือนเขาเรียกอะไรบ้านหินนะ บ้านหิน อุ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ ได้30นะครับจะเป็นบ้านแบบนี้นะ <laughs> ผมพูดผิดนะครับต้องขอประทานอภัยนี่นะครับจะใช้แบบนี้นะครับ จะใช้เป็นอิฐแดงนะกับซีเมนต์นะครับ ถ้าสร้างผ่านปุ๊บจะได้30นะครับผม ส่วนอันนี้ จะเป็น บ้านที่แบบหินนะครับ หินกับซีเมนต์เนาะ คือถ้าสร้างผ่านแล้วจะได้20นะครับไข่คริสตัลนะครับ เหลืออีกนี่นะครับเป็นบ้านที่ใช้เหล็กนะ ซึ่งผมยังหาของไม่ครบเลยนะครับแต่ใกล้ครบแล้วแหละแต่ก็ถือว่า ได้อะไรมาบ้างนะเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าให้ดู ยังไม่ได้คราฟเลยเหรอ <laughs> แต่ผม เก็บน่าจะเก็บไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โหยังไม่ได้เก็บเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ <laughs> โอ้โห ก็คือว่าจะใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับซึ่งใช้เยอะมากอะ โอ้โห กำเลยครับผม ยังไม่ได้คราฟด้วย <laughs> ไม่เป็นไรแต่ผมก็สะสมเหล็กแผ่นไว้เยอะอยู่นะครับผมเนี่ยในการคราฟเนี่ย เขาจะใช้เหล็กแผ่นนะครับเนี่ย ผม คิดว่าถ้าทำ quest นี้ผ่านนะครับเราก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆมาเพิ่มอีกนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตู้นะตู้หรือเปล่าเนี่ยตู้หรืออะไรเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ใดๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม เกมนี้ผมไม่รู้ว่าการสร้างเนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะได้สร้างเนี่ยไม่รู้ว่าจะมี เยอะไหมนะครับเพราะว่ายังไม่เคยไปสุดเหมือนกันเพราะว่าผมก็เคยเล่นอยู่นะครับเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยในการ tame ไดโนเสาร์เนี่ยง่ายมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ เวอร์ชันเก่าๆก็คือว่าไปฆ่าไดโนเสาร์ปุ๊บแล้วก็ เขามีแบบให้ใส่เนื้อเหมือน ARK อ่ะ แต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับผมการ tame ก็คือว่านี่ครับเราต้องสะสมนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่นะครับให้ครบ100นะแล้วก็จะเป็นรูปเนี่ยอย่างนี้ซาเบอร์ทูธเนี่ย จะต้องสะสมรูปเขาเนี่ยรูปเสือเนี่ย100นะครับผมถึงจะสามารถ tame เขาได้นะ <laughs> โอ้โห มาโอเคยังไงวันนี้เรื่องงามยามดีแล้วไม่รอช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม tame กดสุ่มไข่กันก่อนเลยนะ เรามาดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะกดจำนวน8ลูกนะครับที่เป็นเศษเนาะจะกดทีละ1นะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับเริ่มกดกันเลยนะครับ มาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับผมปึ๊บโอ้โหเป็นไข่ของเจ้าไอหัวแข็งนะครับผม <laughs> อันแรกเกลือนะ ผมว่าเกลือนะ ได้แมงมอสมา5นะครับโอเค มากดต่อไปกันเลยนะครับ อุ้ยได้ไข่ของทีเล็กมา5ด้วยโอ้โหอันนี้ไม่เกลือครับไม่เกลือไม่เกลือ มาต่อเลยครับผมจะกด1ครั้งจำนวน8อันนะ ได้ซาเบอร์ทูธมา5นะครับ กดอีกครับ ตืบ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 โอ้โหอันนี้เกลือนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้คอมปี้ <laughs> เหลืออีก2ฟองนะ โอ้ยเย็ดเค ได้ไข่มังกรมาเลยเหรอ5เลยเหรอ โอ้โหอีกครั้งหนึ่งเอาไข่มังกรมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหได้แมงมอสนะครับนี่นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเปิดนี่นะครับมันจะมีตามจำนวนเนี่ยจะเป็นกล่องนะครับ ถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะได้นี่นะครับมันจะถ้าเปิดครบ10ครั้งมันจะได้เป็นเนี่ยของเนี่ยให้นะครับผม มีไข่มังกรนะเป็นตัวสำคัญเลยนะ โอเคต่อไปผมจะเริ่มเปิดทีละ10แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูกระเป๋าก่อนนะพอหรือเปล่า น่าจะพอนะ โอเคกลับมาอีกแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผม โฆษณามาอีกแล้วครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกดทีละ10เลยนะครับผมมากด10ครั้งชึบ มาดูนะครับว่าเราจะได้อะไร10ครั้งนะครับอึบอุ๊บปึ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 ๊บโอ้โห โอ้โหไม่มีไข่มังกรเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ยกดทั้งหมดอีก10ครั้งครับ มา เอ้ยชึบโอ้ได้เงิน โอ้โหแกลินิมัสโอ้ได้ไข่มังกรมาแล้ว5อันโอเค โอ้ได้ฉลามด้วยเย็ดเค มา กดอีกครับผม ไปกดทีละ10เลยนะครับผม จึบ โอ้โหโอ้โห ได้ไข่ทีเล็กมาด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะสามารถ เทมไดโนเสาร์ได้สัก1ตัวไหม <laughs> จะเปิดทั้งหมด120กว่าไข่นะครับผม อันนี้ได้แรดมานะครับแล้วมีไข่อะไรจ้ะเนี่ย ไทรเซราทอป มีสเตโกซอรัสนะครับ มีเนสซีนะมีฉลามนะครับอู้ได้ไข่มา เดี๋ยวผมดูกระเป๋าก่อนนะครับผมว่าเต็มไหม โอ้โหเต็มครับผมเดี๋ยวของตกครับไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะ ของที่ไม่จำเป็นนะ ไม่ใช่ไม่จำเป็นสิ เดี๋ยว เก็บนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างนะชุดเชิด เก็บให้หมด โหเต็ม เดี๋ยวค่อยมาใส่นะครับผมโอ้โหเต็มไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามากดต่อกันเลยนะครับผม ไป เริ่มกันเลยนะครับ มา วันนี้จะเตรียมไดโนเสาร์ได้ไหมสักตัวเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โห กดไปครับผม โอ้โห ได้เงินคอนเยอะอยู่นะ แต่ไดโนเสาร์ให้ทีละ5นะครับผม ตอนนี้เรากดมา เรากดได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบจะเจ็ดเอ้ย เกือบจะ75แล้วนะครับผม ไป ยาวๆไปครับผม โอ้โห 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 เหรียญเงินมาเยอะจัง มังกรไม่ค่อย drop เลยอ่ะ โอ้โห drop ยากจัด ไปครับผม ปึ๊บ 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 โอ้โห อโลได้มาเยอะอยู่นะ เอ้ย มังกร drop มาแล้ว โอเค ต่อไปอีก40เหรียญครับ กดไปทีละ10เลยครับผม ซูม drop นะครับผม โอ้โห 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 เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ เปล่าเต็มหรือเปล่า ไม่เต็ม โอเค มาแล้วครับ เหลือ30นะครับ กดไป จืบ อุ้ย เดี๋ยวไข่มังกรมาแล้ว ไข่มังกรอีกดิ โอ้โห ได้เยอะอยู่นะ โอ้โห เมื่อไรจะพอ100เนี่ย <laughs> เอาละครับ เหลือ20นะครับผม มากดไปเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมานี่แหละ มาสุ่มกันนะครับผม นะ ใครดูนะครับ ว่าจะได้สักตัวไหม 10 อันสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้ย ได้เดี๋ยวดีๆหน่อยนะ เอา 1 2 3 บึ๊บ 10 อันสุดท้ายครับ ชึบ โอ้โห เงินมาเยอะจัด เอ้ย มีไข่มังกรมาอยู่ เอ้ย เดี๋ยวไข่มังกรมาอีก โอเค โอเคนะครับ ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมากดรับของกันนะครับผม ในกล่องนะ ก็จะมา เอ้ย มันสุ่มเหรอ อย่าบอกว่าสุ่มนะ โอ้โห ถ้าสุ่มนี่งานเข้าเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้สุ่มนะครับผม เฮ้ย ของเต็ม เดี๋ยว เก็บของก่อน <laughs> เก็บของ เก็บของ โอ้โห ได้มาอะไรมาเนี่ย เก็บของก่อนนะครับ เก็บของ ผมจะเก็บเฉพาะทรัพยากรกับไอ้ของที่ไม่จำเป็นก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยว ไปเอาของก่อน ได้กี่อันเนี่ย โอ้ได้เกือบครบเลยเดี๋ยว ต้องเอาของมาเก็บก่อนนะครับผมต้องไล่เก็บของก่อนนะ ไม้ เดี๋ยว โอ้ของกิน <laughs> ต้องรีบไล่เก็บของนะครับ ช่องไหนว่างตอนนี้ยัดไปก่อนนะครับผม เพราะได้ของมาเยอะซะเหลือเกินนะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บที่เหลือนะครับ เป็นชุดนะ โอเคเดี๋ยวเรา กลับมาแล้วนะครับต้องขออภัยผมลืมปิดเน็ตครับผมโฆษณาเข้ารัวๆเลยนะโอ้โห โอเครับทางนี้บ้างกระเป๋าเต็มไหม เต็มแล้วนะครับตอนนี้ของหล่นอีก เดี๋ยวต้องไล่เก็บของครับผม ขออภัยด้วยนะทุกคนถ้าช้าเนี่ย เพราะว่า ผมก็ต้องไล่เก็บของนะครับโอ้โห โอ้โหเต็มโอ้โห กล่องแต่ละกล่อง โอ้โหอะไรครับเนี่ย เต็มหมดเลยเหรอ แนะนำให้ทำกล่องให้ว่างนะครับผมเฮ้ย ใส่ได้อีกไหม อันไหนใส่ได้ใส่อีกนะครับ ไป โอ้โหกล่องจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะครับ ไม่ใช่อะไรนะผมต้องเคลียร์ของให้หมดก่อน เอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะดูแต่ไข่เน้นที่ไข่นะครับผมมาแล้วมาเปิดกล่องที่ กดไป75นะครับผม โอ้โหก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเคลียร์ของครับตอนนี้ โอ้โห มาต่อไปที่100ครับ ครบแล้วนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะได้ซาเบอร์ทูธมาแค่24เองเหรอ อันนี้ไข่เลยเนี่ยอ๋อไข่เจ้าหัวแข็งได้มา50น่าจะเทมได้อยู่นะเพราะว่าผมมีอยู่ แมงมอสได้มาที่25นะครับผม เจ้าทีเล็กได้มาที่20นะครับ ไข่คอม คอมปี้ป่ะเนี่ย ได้มา20อันนี้ไข่มังกรได้64นะครับ รวมทั้งไอ้ของที่ได้เปิดได้จะกล่องด้วยนะ ส่วนอันนี้เราเปิดไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็เปิดไปแล้วนะแกรินิมัสนะครับ เทอร่าโนดอนเราก็เปิดไปแล้วนะครับส่วนเจ้าแรดนะครับได้มาที่25นะ อันนี้สเตโกซอรัสได้มา40นะครับสไปโนซอรัสได้15นะครับ ไทรเซราทอปได้มา30นะครับแล้วก็ แองกิโลได้มาที่25นะ อะโลซอรัสได้มาที่40นะครับ ส่วนนี้เมกาโลนะครับได้มาที่30เนาะ แล้วก็เนซี่ได้มา15นะครับ อันนี้จะเป็นไข่ของดิวโลนะครับได้มา50นะครับผม ส่วนไข่สุดท้ายเป็นโมซาซอนะครับได้มา20นะครับผม โอ้โหนี่นะครับเป็นการเปิดสุ่มไข่100นะครับผมได้แค่นี้ครับผม <laughs> โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นสุ่มของนะผมยังไม่สุ่มนะจะใช้เงินโกสุ่มผมยังไม่สุ่มนะครับผม <coughs> ก็ไข่คริสตัลหาได้จากไหนบ้างก็หาได้ตาม map นะครับแล้วก็การทำ quest นี่นะ ทำ quest ก่อสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับจะได้อีก40เนาะ แล้วก็ได้จากการที่เราซื้อนะครับผมเนี่ย ใช้เงินซื้อนะครับ275 บาทได้25ฟองนะครับผม ก็ดูเอานะครับ ส่วนเงินโกก็สามารถมาซื้อในนี้ได้นะซื้อพวกของเนี่ยตกแต่งบ้านเนี่ย ซื้อได้หมดนะครับผม อาวุธเนี่ย ซื้อได้นะครับก็จะใช้ผมก็จะใช้ซื้อของหมู่นี้แหละเงินโกเนี่ย นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไข่ที่บ้านของเรานะครับว่าเราสามารถ เปิดเจ้าตัวไหนเพิ่มได้อีกไหม เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะครับผม ผมเอามาทั้งหมดเลยนะ ตัวไหนผมไม่ได้ใช้นี่ผมก็จะ นำออกนะครับผม โอ้โหจะมีเปิดได้สักตัวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่น่าเปิดได้สักตัวครับผม <laughs> โอ้โหเกลือจัด ให้เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ย โอ้โหเปิดตัวอะไรไม่ได้เลยเนี่ย128ไข่เนี่ย ดูดิครับ โอ้โห เปิดไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีตัวไหนเอ้ย ผมเปิดอย่างเนี่ย เจ้าหัวแข็งเนี่ย น่าจะยังนะ ซาบูทูธก็ยังไม่พอนะครับแมงมอสก็ยังไม่พอเลยนะ หัวแข็งเปิดยังไหนดูดิ อ๋อ tame ได้ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้านี่นะไอ้เจ้าหัวแข็งนี่นะ นี่นะครับออกมาแล้วนะนี่ นะครับผม น้องขี่น้องหน่อย <laughs> เปิดได้แค่ตัวเดียวเองครับท่านผู้ชม โอ้โห damage เท่าไหร่เนี่ย damage 15โอ้โหเทอร่าโนดอน damage 30โอ้โหก็นี่นะครับผม ต่อไปก็ผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะสำหรับนี่นะครับ สะสมไข่ไดโนเสาร์แล้วก็จะไปหาค่าบ้างนะครับ แต่การไปหาค่ามันก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเหนื่อยนะครับผม อันนี้ไข่เจ้าแกรินิมัสกินได้ไหมเนี่ย <laughs> การฆ่าก็คือเราจะสู้ยากนะครับเพราะว่า เหมือนเรายังไม่มีอุปกรณ์แบบที่แรงๆเลยนะ อันนี้ปลาอะไรได้ปลามา ได้ปลามาทำอะไรเนี่ยปลามากินเหรอทำเมนูอาหารนะ โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับนี่อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นอุปกรณ์ดาบแบบ ถามว่าแรไหมก็น่าจะแรนะ แต่มันต้องใช้คิตตินนี่แหละ ซึ่งคิตตินผมไม่รู้ไปหาที่ไหนนะ ผมว่าจะซื้อก็ไม่มีขายหรือเปล่าท่านผู้ชม เราเก็บน้องก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เทมไดโนเสาร์มาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวเองนะครับผม โอ้เจ้านี้ไม่มีไข่ drop เลย ซาเบอร์ทูธ โอ้โห นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการสุ่ม ไข่คริสตัลนะครับผมเนี่ยก็ยังไม่ครบเลยนะ ก็เดี๋ยวต้องหาวิธีแต่ไข่มังกรก็ได้มา64แล้วนะครับ โอ้ไข่ยิ่งไข่ปูนี่ไม่ drop เลยนะ damage อยู่ที่120อ่ะ นี่ครับแต่ damage สูงสุดตอนแรกผมคิดว่าเจ้าปูนะครับที่ไหนได้ครับนี่ครับ เมกาโลดอนครับผมเจ้าฉลามนะ damage 140เลยนะครับผม ทีเล็ก damage 100เองนะ มังกรนี่ damage น้อยจัด โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะในการเปิดเจ้าไข่คริสตัลนะครับ ก็เกลือนะครับผมถามว่าเกลือไหมผมก็ว่าเกลือนะ มันน่าจะได้แบบของดีกว่านี้นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ได้ของดีน่าจะได้เยอะกว่านี้โอ้เพราะว่าไข่นี่หายากมากนะครับผม แต่ก็ยังว่าแหละครับ เกมมันก็ต้องเป็นเกมเนาะถ้าได้ง่ายเกินไปมันก็จบไวนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใครมีข้อเสนอและเสนอแนะ อะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับวู้ฮู้